ครับวันนี้เดี๋ยวมาทดสอบ วิ่งดูนะครับ เพื่อเช็คว่ากล่อง ติดรถมาเนี่ยมันร้อนไหมนะครับ โดยใช้ แบตทางร้านไปก่อนนะครับ เพราะว่าแบตที่มากับรถ ใช้แล้วมันหมดเร็วนะมันทดสอบกล่องไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนกล่อง ผมจะทดสอบความร้อนให้ก่อน นะครับ ถ้ามันไม่ร้อนก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้ามันร้อน นะครับ ถ้ามันร้อนก็คงต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ เพื่อให้มันแมทกับล้อด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ล้อเนี่ยตามที่เช็คก็คือ 500 วัตต์นะครับ กล่องมัน ตัวนี้รู้สึกว่าจะ 350 วัตต์ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่ามันไหวไหมนะครับ ถ้าไม่ไหวมันร้อนก็คงต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวใช้แบตตัวนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทดสอบวิ่งระยะทาง 10-20 โลครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ ผมเปิดเจ้าตัวแอป GPS ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เจ้าตัว GPS มันจะโชว์เท่าไหร่นะครับ